สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาติดตามณดานะคะ คลิปนี้ก็ จะมา ตอบคำถามว่าณดาเป็นคนจังหวัดไหนอะไรอะไรแบบนี้นะคะ ว่าทำไมถึงมาอยู่ที่ ภูเก็ตหรือว่า อยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์อะไรแบบนี้นะคะ ว่าณดาไปอยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนจังหวัดไหนอะไรแบบนี้นะคะ ณดาเป็นพ่อแม่ณดาเป็นคนโคราชนะคะ พ่อกับโคราชแม่กับโคราชค่ะญาติโกโหติกา ก็โคราชทั้งนั้นเลยค่ะ อยู่โคราชกันค่ะ แล้วก็ ตั้งแต่ณดายังไม่เกิดนะคะ พ่อกับแม่ก็ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะคะณดาก็เลยเป็นคนจังหวัดสระแก้วอะค่ะ ตั้งแต่ณดายังไม่เกิดนู่นนะคะ เมื่อ56 ปีที่ผ่านมานะคะ พ่อกับแม่แกก็ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดนคร ย้ายมาจากจังหวัดนครราชสีมามาอยู่ที่จังหวัดสระแก้วค่ะ พอโตขึ้นณดาก็ มาอยู่ที่กรุงเทพอะค่ะ แล้วก็มารู้จักกับ สามีคนที่เสียชีวิตนะคะ ก็แต่งงานแล้วก็มาอยู่ที่จังหวัดพังงาค่ะ มาอยู่ที่จังหวัดพังงาประมาณ30 ปีค่ะ เนี่ยพูดจะตกใต้แล้วค่ะพูดภาษากลางนี่แหละค่ะ แต่มันสำเนียงมันจะไป ทางคนภาคใต้แล้วค่ะ เพราะว่ามันอยู่นานยังไงคะ พอสามีเสียชีวิตณดาก็ รู้จักกับพ่อป้าเนี่ยค่ะ รู้จักกันทางเฟซบุ๊กนะคะ แล้วก็ บินไปมาค่ะ ระหว่างเนเธอร์แลนด์กับประเทศไทยนะคะ พอหน้าหนาวก็จะมาอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ พอหน้าร้อนณดาก็จะไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็บินไปหาพ่อใหญ่หาป้า3 เดือนค่ะ ป้าแกก็จะได้เดินออกกำลังกายอะไรของแกไปอย่างนี้ค่ะ ไปเดินชายหาดบ้าง ไปเดินเซ็นทรัลบ้างอะไรแบบนี้นะคะ แกก็จะไปของแกอย่างเงี้ยค่ะ แกชอบภูเก็ต แกบอกว่าภูเก็ตอากาศดีอะไรดีอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยชวนกันมาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ตอนนี้ณดาก็อยู่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ให้หลานปิดเทอมแล้วณดาก็จะไปสระแก้วนะคะ ก็ไปจังหวัดสระแก้วค่ะ ก็ไปหาพ่อหาแม่นะคะ เพราะพ่อแม่ก็แก่แล้วอะค่ะ ก็ไปอยู่นู้นนะคะไปอยู่จน ไปอยู่2-3 เดือนนะ2 เดือนกว่านะคะจนหลานจะเปิดเทอมนู้นนะคะ แล้วก็ Nada ก็อาจจะไปเมืองนอกนะคะไปช่วงปลายเดือนเมษาหลังสงกรานต์หรือว่าสงกรานต์อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าได้ไปเมืองนอกก็จะถ่ายดอกทิวลิปมาให้ FC ดูนะคะว่า มันสวยไหมคะทางนู้นนะคะ จะไปถ่ายตรงนู้นถ่ายตรงนี้ให้ FC ดูค่ะถ้าได้ไป ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ Nada ก็ ไปไปมามาอย่างนี้นะคะอยากไปก็ไปอยากมาก็มาอะไรแบบนี้นะคะ ชีวิตก็เป็นแบบนี้ค่ะ ไปตรงนู้นไปตรงนี้อะไรแบบนี้นะคะก็ไม่ได้อยู่บ้านหรอกค่ะ ไปตลอดไปเที่ยวตลอดอะไรแบบนี้นะคะ ป้าป้าแกคนชอบเที่ยวนะคะไปอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ออกบ้านทุกวันค่ะไม่มีวันไหนที่ว่าจะมานั่งอยู่บ้านอะไรแบบนี้นะคะก็ไปขี่จักรยานนะคะขี่จักรยานไป เมืองนู้นเมืองนี้อะไรแบบนี้นะคะไปหมู่บ้านนู้นหมู่บ้านนี้บ้านเขามันจะสวยนะคะเพราะว่าอากาศมันเย็นค่ะแล้วก็เราก็ปั่นจักรยานไปค่ะบางทีก็ปั่นจักรยานไปตลาดอะไรแบบนี้นะคะ บ้านเขา ถนนหนทางเขาจะปลอดภัยกว่าบ้านเรานะคะเพราะว่า ทางขี่จักรยานเขาก็แยกออกมาต่างหากอะไรแบบนี้นะคะทางรถยนต์ก็รถยนต์อะไรแบบนี้นะคะบ้านเขาจะปลอดภัยค่ะเรื่องนี้ค่ะ ก็ไปปั่นจักรยานกันทุกปีนะคะถ้าไปประเทศเนเธอร์แลนด์ Nada จะชอบออกกำลังกายมากชอบ ออกกำลังกายอากาศมันดีอะไรแบบนี้นะคะอีกอย่างมันก็ไม่ร้อนอากาศมันพอดีค่ะช่วงเดือน เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาอะไรแบบนี้นะคะ แต่ช่วงหน้าหนาว Nada ไม่ไปนะคะเพราะว่าไม่ชอบอากาศหนาวค่ะ Nada ชอบอากาศอุ่นๆแบบประเทศไทยร้อนบ้างเย็นบ้างเย็นก็เย็นไม่มากร้อนก็ร้อนไม่มากอะไรแบบนี้ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะก็จะมาตอบพี่น้องค่ะว่า Nada อยู่ ไหนเป็นคนประเทศเป็นคนจังหวัดอะไรอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้ Nada ก็หัดทำคลิปวิดีโอนะคะยังทำไม่ค่อยเก่งค่ะพูดก็ยังติดติดขัดขัดอยู่ค่ะเพราะว่าเป็นคนพูดไม่เก่งค่ะ ก็จะพยายามทำให้ดีนะคะพี่น้อง ก็จะมาแชร์ประสบการณ์อะไรแบบนี้ค่ะว่าเป็นมายังไงอะไรยังไงนะคะว่าไปเจออะไรมาบ้างอะไรแบบนี้นะคะถ้ามีเวลาก็พยายามจะลง คลิปให้บ่อยๆนะคะพี่น้อง Nada เป็นคนชอบดอกไม้ค่ะ ก็เลยจะชอบถ้าเห็นดอกไม้ตรงไหนก็จะถ่ายค่ะ ก็จะมาให้ FC ดูด้วยค่ะ ว่าดอกไม้มันสวยนะ อะไรแบบนี้นะคะเพราะเมืองนอกอากาศเย็นค่ะ ดอกไม้จะมีหลากหลายสไตล์มากค่ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ดอกไม้เยอะมากค่ะ พี่น้อง ถ้าได้ไปช่วงหลังสงกรานต์พฤษภามิถุนาโอ้ยเยอะมากค่ะ พี่น้อง ดอกไม้ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้า Nada มีโอกาสได้ไปอีก Nada ก็จะเอามาฝากพี่น้องดูนะคะ ว่ามีดอกอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอ จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตาม Nada ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ